สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยห่างหายไปกับการตีเจ้าไข่เมกานะครับเพราะด้วยความที่ ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยเราตะลุยตีเจ้าโปเกมอนในตำนานนะครับ จากภูมิภาคชินโอที่เขาขึ้นมาให้ตอนเส้นทางสู่ชินโอเนาะก็เพื่อนๆก็น่าจะไปสนใจกับเจ้า ห้า ตัวนั้นมากกว่านะครับ ก็มีเจ้าดาร์กไล เจ้าเคเซเลีย ยุกซี่เอ็มดิดอักนอมนะครับ แล้วก็ฮีดาน และตัวสุดท้ายก็เป็นเกราติน่าฟอร์มดั้งเดิมนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาตีเมกานะครับ ซึ่งเป็นเมกาที่มาจากภูมิภาคชินโอเหมือนกันนะครับ ก็คือเจ้ากาเบียสนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอน เขาเรียกว่าเทียบเท่ากับโปเกมอนตำนานได้เลยนะครับ ก็คือเป็นซูโดโปเกมอนเนาะ น้องนะครับเป็นโปเกมอนความเร็วเสียงนะครับ ประเภทมังกรดินนะครับ ก็เจ้าเมกากาเบียสนะครับ ก็ถ้าตามโปเกเด็กเนี่ยเขาก็จะกล่าวว่าแขนกับปีกของมันเนี่ยละลายจนรูปร่างมันเหมือนเคียวนะครับ แล้วก็มันจะมีนิสัยที่ดุร้ายขึ้นนะครับ ก่อนมากกว่าตอนที่ก่อนที่มันจะวิวัฒนาการเป็นเมกาเนาะ โดยมันจะออกอาละวาดด้วยความโกรธคลั่งนะครับ แล้วก็จะใช้เคียวบนแขนทั้งสองข้างเนี่ยเชือดฟันศัตรูนะครับ จนขาดวิ่นกันไปเลยนะ ขาดวิ่นนี่มันเป็นยังไงเนาะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีธาตุที่แพ้นะครับ ก็จะเป็นน้ำแข็งมังกรแล้วก็แฟรี่นะครับ ซึ่งพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับโปเกมอนน้ำแข็งถ้าไปสู้กับเจ้าเมกากาเบียสเนี่ยก็คือสู้ได้แบบว่าเมกากาเบียสแพ้ถึงสี่เท่าได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นทั้งมังกรเป็นทั้งดินนะครับ แต่ด้วยความที่เราลงมาตัวแรกนะครับ เราอยากเอาเมกาโบมันเดอร์นะครับ <laughs> ลงมานะฮะ เพราะว่าเรามีถึงหกคนเราก็เลยคิดว่ามันก็ง่ายมากเนาะ เพราะตอนที่เป็น raid raid day นะครับ น้องเคยขึ้นเป็น raid day มารอบนึงแล้วนะครับ ซึ่งเราลองเอาโปเกมอนน้ำแข็งไปสู้เนี่ย ไอ ดี เดียวก็เอามันลงได้นะครับ ถ้าเป็นน้ำโปเกมอนน้ำแข็งที่ที่อัพมาค่อนข้างเก่งแล้วนะครับ มีท่าน้ำแข็งแล้วก็เป็นเลเวลที่สูงๆเนาะ ก็ทันนะครับ ถ้าเป็นถ้ามีโปเกมอนที่เจ๋งพอเนาะ แต่นี่เราชวนเพื่อนอีกหกคนนะครับ จากต่างประเทศนะฮะ เพราะว่าเราเปิดห้องไว้แล้วก็ช่วงนี้ก็น่าจะมีคนช่วยตีอยู่นะฮะ ก็เลยมีคนมาตีรอแป๊บเดียวรอประมาณสิบนาทีห้องก็ได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็เลยตีเพราะยังเหลือบัตรเหลือจากการตีบอสตำนานเนาะ เราเลิกงานช้าไปหน่อยนะฮะ ก็ความจริงเจ้าตัวนี้นะครับ เคยขึ้นเป็นคอมมูมาก่อนนะครับ เจ้าฟุคามารุนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าในกิจกรรมชินโอเนี่ยเขาจะแจกท่าพิเศษตัวไหนบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆก็มีเดียลก้ากับพันเกียร์แน่ๆนะครับ แล้วก็คิดว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า ทุกคนน่าจะไปสนใจเจ้าดีอันก้ากับพันเกียร์มากกว่านะ ก็เลยวันนี้เนี่ยก็เลยลองตีเมกาดูแล้วก็ลองรีบทำคลิปเผื่อมีใครอยากจะสนใจอยากจะลองไปตีนะฮะ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ย แพ้น้ำแข็งมากนะครับ ก็ถ้าใครเนี่ย แต่เอาจริง save save ไว้อะแล้วว่าเปิดห้องดีกว่านะครับ เปิดห้องเพื่อที่จะหาเพื่อนช่วยตีเนาะ ก็วิธีเปิดห้องเนี่ยก็จะอยู่ในคลิปในช่องของเรานะฮะ ก็ลองไปดูได้ เสียงอาจจะเบาหน่อย เพราะว่าเรายังไม่ได้แก้คลิป เอ้ย ไม่สิเราแก้ไปแล้วนะ อันนี้เราจับได้เลย <laughs> จับได้ไวมากเลย <laughs> ก็เพื่อนๆคนไหนก็อย่าลืมมาสนใจเจ้าเมกาตัวนี้หน่อยนะฮะ ก็คือน้องก็ขึ้นมาอุตส่าห์ให้เราขึ้นมาให้เราตีเนาะ น้องก็เก่งด้วยนะฮะ แล้วก็เอาใช้ประโยชน์ได้แต่แค่แพ้น้ำแข็งมากไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ก็ใครที่ว่างๆบัตรเหลือๆเนี่ยก็ไม่อยากให้พลาดตัวนี้นะ ถ้ายังไม่มีกันนะ แต่ถ้ามีแล้วก็ตีเล่นๆเก็บหินไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ